โอ้โหกอกกวากมาเลย ก้อนเมฆมาก่อน ว้า ขึงมอข้างในโลด สบายดีพ่อแม่พี่น้องเปิดเปิดไอซีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชม สบายดีตอนเที่ยงๆ คลิปนี้ค่อยกับพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาอยู่หากินก่อนทุกคนเลย มาวันนี้สี่คน ทีมงานเท่ากับ กินข้าวกินน้ำปันทุนอะไรแล้วก็พากันไปเลาะ สองคนไปกลุ่มหนึงแล้วก็สองคนอีกกลุ่มหนึงแบ่งไปสองคนนะสองกลุ่มนั่น เดี๋ยวสิโชคสิมานเลิกอะฮับส้มไปนะคลิปเลยทุกคนเด้อ ไปลุยไปทำกันเลยวันนี้ โอ้ปลอดภัยได้ ตอนนี้ทีมงานเฮากำลังถอยรถเข้ามาจอดทุกคนเลย มันบ่มีทางเข้าเลยนะ เฮ็ดโหตันเลย โหบ่ทักเพิ่น ทีมงานเฮาสี่คนมื้อนี้ กำลังย่างไปสตูป จักอยู่บ่ได้ตูบก็ได้ แล้วเจ้าว่าทางอันนี้ว่ะ เป็นโซนยางเขาเจ้า โซนยางบ่อตากเพิ่น มาเฮ็ดอยู่นี่ จักไปเสือตูบโอ้อยู่บนตูบ ย่างลงไปเสือตูบก่อน คอยไปกับผ่านใต้ทุกคนเลย อะไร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 โอ้โห ทักแน่นะเฮ้ย ไปคุบแถวนี้ไม่ได้เด้ออุ๊บโอ้โห ตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมง ทีมงานเขาว่าไปท่าแถวๆอุ้มแถวๆ สะเลาะสลาม นี่โซนยาง ผ่านตักเพิ่น เอาตอนนี้ก็กำลังเฮาดก กำลังพากันเฮาดงนะทุกคน ดงเป็นดงแบบว่าดงปลาอ่อน พอดีกับระยะเอา หาเพิก ต่อนกก่อนทุกคนเลย บ่พาเลาะไปโทรไปเลยเอาต่อนกก่อน มันยามนี้นกนอนแล้วเท่าไหร่ แต่เอาต่อบางทีมันเข้า ขี่ไก่ขวาทุกคน ยังใหม่ๆอยู่ เดี๋ยวเขาเลาะไปเรื่อยๆได้ หอดแคมห้วยบ่ เลาะไปแคมห้องก่อนทุกคน เราจะคอยต่อต่อนกปลีก่อน ทุกคน ตอนนี้ค่อยกับซอยนกกระโตงหรือว่านกโพกระดกลงแล้วไป ผ่านใต้เพิ่นจะกี่ชิเลย เมื่อกี้นี่คือมันมานำกันอยู่ ตกบ่เลยขอมันจัก ฮอดดิแล้วทุกคน เขาคิดว่าผ่านใต้อยู่ในนี่กี่นี่ ซอยตกลงมาหาบ่เห็น แล้วนี่เสียงเขาซอย นี่บ่ เสียงทึกเลย แล้วนี่เสียบ่
อ๋อ โป๊ะเลยนะวะ
เออ
อืมไป เนี่ยนะ
เด้อ โอ้
โอ้
สุดยอดบอลเร่งเลย
เออ เอาเจริญ
นักเลยนักเลย บอลเร่งด้วยเลยอันนี้
เออมาตับเออลูก
หันรถไถ เอามาแล้วทุกคนจะกระซองแต้มเขาก็ก็เล่นตัวนึงน้ำพันตายไปเลยถือแล้วได้เด้อ ไปไปต่อไปต่อ ถือว่าตอนนี้ก็พอดีสิบสองโมงครึ่ง เฮาจะต่อนกก็เอาเป็นว่าตอน บ่ายๆสองบ่ายสามก่อนเฮาจะค่อยต่อ ตอนนี้พักผ่อนก่อน เดี๋ยวผ่านใต้พาไปก็ผ่านใต้ก็มียักทางแถวนี้ มีแต่หาตอนนกคนมีจักเส้นทางแน่ ไปตัวที่ตัวใดก็อย่าหลง เนื่องจากเฮาไม่เคยมา เนี่ยเลยครับอ๋อทุกคนตอนนี้ฝนกำลังตกแห้งขนาด เทสทีมงานเฮามีบอลลีแล้ววันนี้ โอ้โหกอกกวากมาเลย บอลเมฆมาก่อน แห้งขนาดเลย หาบอลลีก่อนหาบอลลีก่อน คือมาเมื่อยแท้ หลังจากฝนหญ้าทุกคน ทีมงานเฮากะพากันเฟิกกกบกได้ ผ่านใต้เฟิกกกนี้ผ่านปั่น เฟิกกกนั้น คอยไปหาเลาะต่อนกก่อน พาทีมงานหาอยู่นี่ เดี๋ยวคำๆเขาเจ้าหาการแล้วก็เลาะคืน คอยก็เลาะคืนเลยได้ ไปหาการเลาะคืนเลย เจ้านะส่วนคอยไปหาต่อนก ต่อนกแล้วแล้วก็สิไปเซอร์บอนเลย คอยก็ไปตามให้ตามทางนี่แหละ มีจัก สถานที่หลายไปเลย ยังมานี่พอดี เห็นนกปอดทุกคน ลองเบิ่งถือว่าล่นแล้วได้หาเก็บก่อน นี่ทุกคนอ้อยออกมาแต่ก็กบกพอดีต่อเบิ่งนกเขานี่ มา นกกดบินมาจับนี่ลองเบิ่งถือว่าล่นได้ แล้วก็นกเขาตัวนึงบินมาจับบางบางไม่ลน ยกซะเลย ตับแล้วก็วีลงมานี่เลย เดี๋ยวไปเก็บก่อน โอ้เรียบร้อยทุกคน หายประทางอยู่นี่ ขออนุญาตเก็บแต้มก่อน บาตักเพิ่นมาพอดี เลยได้นะกดเฮ้ย มาแล้วทุกคนสองแต้มพาพันตักเขาไปซื้อเขาบาตายเพิ่นก่อน ก็เพิ่นหิวข้าวแห้งแล้วเพิ่นว่าอดไม่ได้ละ ไปซื้อ เขา บาตายเพิ่นซ้ำนี้ซะในเฮาดอกอ่าประเภท ในกระเตะนะ กะว่าได้ ถือว่าการหาอยู่หากินมื้อนี้ก็ได้ก็มีหลายไปเลยทุกคนเลยประมาณ สี่ห้าตัวนี่แหละ ลอกมาเลยก็ พอดีฝนจะตก ก็เลยออกมาเลยได้ หมดได้ได้อย่างเลย ทีมงานเขาก็มาเลย ผู้หนึ่ง เพิ่มมาตัก ตักเอ้ย มาตักได้บ่ แหละ เพิ่นว่ามีหมานเพิ่นว่า แกมือมือแรงบ่แกมือบ่ นอนพักผ่อนละ
นี่ตา
โอ้ โลกขนนกเลยนะ นกเป็นนกเห่า
นกเห่า
อืม
บ่นกนี่แม่นนกเห่า
นี่ผลงานเฮากะ ห้า นกกระโต้งตัวหนึ่งกระเล่น นกปลิวนกโกดนี่ละโตเนาะมันนี่เนาะ
เออนี่ก็นกเห่านะตัวนึง
นี่
นกเขา
ยอดคอนแคน
ทีมงานไม่ได้ไปเลย
นี่แหละขักนกคอนแคนนี่ขัก
ผลงานผู้เดียวโลนๆ
ยังที่มานยังที่มาน
ตอนตัวเลื่อนแน่นี่นะ ลกจี้ไปหมดเพิ่นจะมันเน่า
เออ ลูกมันรู้นะ
อ่าสมัครเล็ก
บ่ทีมงานเฮาก็เฮ็ดเพิ่นนะ สีดฟืน ผู้นั้นได้เฮ็ดเพิ่นนะ <laughs> ยอมมาโบก <laughs> คำแล้วจึงหา
จะไปลงเล็กยอดยางใช่ไหม
เออเอายอดยางมาเท่านี้จะพอแห้งนะ นี่ นี่เฮาสิ ฝักโคนกเขากับนกกระโตง ไป
ไม่สิล่ามไปล่ามไป มันทางนี้ได้ปลามันเด้ไม่ใช่กูก็โด เมตตาได้มึงนี่มันอยู่ยงคงกระพันเลย
มีตามัน
บ่เฮ้ยฮือฮือแท้
ไฟบ่เป็นบักนี่มันจะบ่ลุก โอ้ปีครึ่งมันหาดมันซื้อเข่งได้มือสาวจะนึงข้าวสบาย นอนให้นอนให้สูงเสื้อ สบาย
ได้พอแล้วลุกไป ใบไม่ยอมแข็งใบมันอ่อนล้า
หน้าเข่ง อยู่นี่แหละ
เออเสือเกิดโลลายเนี่ย
ว้าวไฟอันนี้มันดิบมันปืนมันกระสุนเนาะ
นี่ก็ได้
เนื้อแก้วนี่ได้
อยู่แก้วนี่นะ
เออ
ธรรมดา
โอ้ยหลายเติบเนาะโอ้ได้ฮอนมาโบกเอายอดมานะ
เออโอ้ก็หยอดเลย
มามาเสือขอหน่อยนึงหน่อยนึง
หน้าจอกที่พี่ก็มีหน่อยหนึ่ง
พอพอ
เออโคก่อนแล้วจึงเสื้อนั่นดูครับ
มีทีมงานเฮาดังไฟเออโดยเฉพาะ
อืม
ตอนนี้ไม่ได้ ปลดเลยทุกคน ตื่มน้ำพอบ่ฮะ
เยอะ
จัดการจัดการ
อืมดื่มน้ำแล้วก็เสื้อพัก
เซอร์เวอร์พักนี่มันเครื่องหม้อผมยักษ์นี่
เออเสื้อพักเสื้อหญ้าแล้วก็ได้ได้ได้บัดนี้
โบ่งเฮาว่าโบ่งทันสมัยอีก
เออมาจากอเมริกาผมโบงนี่
มันจะมีกา
เฮ้ยแล้วยังได้แนวเสื้อกับผูค่ายวะเออ
นี่บอกถูกข้าง
นี่มียอกแขนอีก ยอกแขนเซอร์มีลายอีกได้น้องแขนจ้ะ ประหยัดประหยัดเซอร์
ยัดเปิง
เยอะเซอร์อีบ่อื่น
แค่มันนาน
นี่ ถึงว่าเราลืมพักยามื้อนี้ก็เยอะมียอกแขนแล้วก็มี มาโบกก็มียอดมาโบกก็ได้ คัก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 
ก็ตะล่นไฟเข้าไปหน่อยนึง
นี่มันก็แต่ดิอืมแต่ดิยิ่งลงมาเลยกินโลดอืม
ดิบเลย ตียังเหนียวมาเหนียวเลยแดงสลานอยู่
จามบ่
เออ
จามนกปลิว พอได้แก้อยู่ได้นกปลิวมันมีมีเลยก็ได้
โอ้ได้จากสองตัวสามตัวนี่ก็ หล่น
เดี๋ยวมืออื่นจัดให้
ดี
ว่า ขึงมอข้างในโลด โบงกับอันปงอันเดียวกันเลยได้
เออ
นี่บอลนี้เลย
เออบ่นะพี่นะฟันนะ
คุณบอกคุณบอก
เอาพูดมา โบกตา
เอา เรียบร้อยแล้วนี่
นี่หาอันนั้นก่อน
หาในจับบอก
มาจับก่อน นี่ทางกินอยู่หันให้กับกินข้าวน้ำพริกซ้ำกัน
ทำดีโลด
เออ
ควันนะ
เออ
คือควันทว่าไฟนี่
เออ มันคือไฟนะ อะกูหอนคือหูหมอนี่วะ
แบบเดียวเลยเนาะ
แค่ดีกันโลก อืมพี่น้อง เป็นไงนะเต็มอัญญะ
ถอดเลยถอดเลยโอ้ย
เต็มอัญญะเลยบัด
นี่
โคมมอเลย
นี่อาหารการอยู่ก่อนกินพร้อมเลย
โอ้นอนกลางเดือนกินกลางหญ้าขนาดนั้น
แกงนก เข่า กับนกกระโตงเฮากันเลย
แบบนี้แหละมันแซ่บนะกินข้าวกินข้าวดงข้าวปลาเห็นบอกไปหาหน่อไม้เกษตรนะ
เออ
กินข้าว
ฮะพร้อมแล้วบัดนี้
อืม กินข้าวพอเท่าให้พร้อม แซ่บไปกินข้าวมาแน่อืม
มาเด้อมาเด้อกินข้าวกินน้ำด้วยกันทุกคนถ้าก็ลงมือเดียวเมาตายเพิ่นว่า
อืม
ถ้าลงสองมือจะบ่แห้ง
เออเอาสมือเสือล้างถ้วย
อ๋อตัวสุดยอดเลยเนาะ
อืม
แซ่บไม่แซ่บไม่จัก
ยกโป้นี่คือในนั้นมันเข้มบ่ <laughs> เข้มบ่ ข้าวดุข้าวป่า
ข้าวเขาสมมติจะคักเลยข้าวสมมติตุบตับตุบตับ
กิน ข้างยานะ
โอเค
อ่ะคือนั่นก่อนก็ได้ฮะ
จุกกระตื้นมาละ
อืม มันเนื้อกับมือก็อุ่นเอาเหรอ
เอาแข็งเลย
เนาะเหรออืม
เด้อเด้อเด้อ
นั่นนี่อุ่นจะกินเอาเหรอ
<coughs> ถุงยางเป็นของที่มีค่า
นะ เราส่วนมีโต๊ะสีมีแล้ว
พวกแรกหามือถือมาเซ็ต
เฮ็ดเฮ็ดหรือบ่อยๆมันก็จะเอาวิทย์
ตกเจอตุ้มเลย เอาถือว่าผ่านการหาอยู่หากินของค่อยและทีมงานก็ถือว่าหมานอยู่ทุกคนเลยได้หาแต้มเอามาแล้วก็พากันแกงซื้อผักย้อนมาโบะมาโบบแล้วก็ซื้อเจ้าของแผ่นพร้อมกินข้าวกินน้ำก็อิ่มไปที่มอเลยเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้ก็สิได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมไว้แต่เพียงเท่านี้ซะก่อน ก็ขอขอบคุณกับเจอใน เอฟ ซี ที่ติดตามและรับชมวิดีโอนี้แต่ต้นจนจบคลิปหน้า อี พี หน้าคอยสิพาไปทางเลยติดตามไว้ทุกคน